อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นวันที่สี่นะครับ สี่เดือน <coughs> กันยาเนาะ จากเมื่อวานนะครับที่ที่นบได้ให้มุมมองไว้ก็คือ เอ่อใครที่เราเล่นเราเราไม่ได้โฟกัสหน้าหน้า B หรือว่าหน้า buy จากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าประเด็นคือเราเนี่ยไปโฟกัสโฟกัสคำว่าหน้า sell เสียมากกว่า เนื่องจากอะไรครับ เดี๋ยวทวนให้นะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้มีการแบบว่าแนวรับเนี่ยเขาถูกทำลายแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของเส้นแนวเส้น speed line หรือว่าเส้น trend line เนี่ยเขา ได้หลุดลงมาเรียบร้อยแล้วเนาะจากนี้นะครับ แล้วราคาเนี่ยได้มีการขึ้นไป retest หน่อยๆนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตาม target ของเราพอดีนะ เนี่ยก็ประมาณ สองถึงสามพัน จุดได้นะครับ แล้ววันนี้ล่ะนะครับ จริงๆไม่ใช่วันนี้หรอก มันมาแต่เมื่อคืนนะครับ ตอนประมาณสักสี่ทุ่มอะไรเงี้ย มันก็มีการลงไปสุดเลย แล้วมันก็กลับขึ้นมาสุดอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโซน เอฟ วี จี หน่อยๆเนาะ เราจะเห็นได้นะครับว่า เขาขึ้นทั้งสุดแล้วก็ลงสุดเนี่ย มันหมายความว่าอะไรครับ มันมันยังมี มันยังมี เอ่อเขาเรียกว่าคนที่ ที่อยากจะรอช้อนอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราหลับตานะ แล้วเราลองจินตนาการนิดนึงนะครับว่า ก็คือปิดพวก indicator ทั้งหมดออก ปิดการวัดทั้งหมดออกนะครับแล้วเดี๋ยว นบว่าให้ดูว่า สิ่งที่นบเห็นเนี่ยมันมันคืออะไรแล้วกันนะครับ ก็ ลองลองมองเป็นภาพนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือถามว่ามันอยู่บนยอดเลยไหมมันก็ใช่ครับ เพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยคือมันไม่มีแล้วนะครับ มันไม่มีแนวต้านแล้วนะครับ แต่ถามว่า ในช่วงนี้เราเล่นขึ้นลงขึ้นลงได้ไหม ผมเองก็ยังมองได้นะ แต่ว่าแนวต้านที่อยู่ใกล้สุดเนี่ยก็คือบริเวณนี้นะครับ นี่แถวๆนี้นะครับ ก็คือเท่าไหร่ล่ะ ก็คือสัก สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับ ถึง สองพันห้าร้อย เอ่อ ประมาณสัก สิบสอง นะครับ โดยประมาณ ถามว่าทำไมตรงนี้เนี่ย คือถามว่ามันมันมันเหมือนมันเหมือนอะไรบ้างนะครับ คือถ้าเกิดจะให้นบมองเผินๆนะ ตรงนี้เนี่ยคือโซน liquidity ครับ อ่า liquidity ยังไงใช่ไหมครับ นี่ครับ high มันจะเท่าๆกันครับ ก็คือช่วงที่มัน sideway ก่อนที่มันจะจะลงนั่นแหละนะครับ คือแล้วก็มีตัวของ bearish engulfing มาด้วยก็คือแท่งนี้ จริงๆอ่ะผมอยากจะเล่นอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า เมื่อคืนเนี่ยง่วงแล้ว <laughs> ไม่ไหวนะครับ ก็เลยรอนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็อาจจะให้เป็น key นี้ นะครับ แล้วก็ตั้งแต่โซนนี้ถึงโซนนี้นะครับ ให้เป็นกล่องนี้นะครับ อ่ะคือในโซนนี้อาจจะดูเหมือนกว้างๆหน่อยนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม เพราะว่ามันอยู่ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ผมจะอิงตามแท่งเทียนนะครับ ก็คือตรงแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ คือแท่ง imbalance ของแรงขายนะครับ แล้วก็จะมี liquidity เนาะ แอล คิว อ่า มี แอล คิว โอ้ตัว Q แอล คิว นะครับ ก็ถ้าวันนี้นะครับเขาขึ้นมาเคลียร์ได้เดี๋ยวก่อน วันนี้มีข่าวไหม วันนี้มีนะครับ มี job opening นะครับ ก็อืมอาจจะรุนแรงบ้างนะครับ อาจจะรุนแรงบ้าง แล้วก็จะมีวันที่ห้า วันที่ห้ากันยานี่คือวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ศุกร์นะครับ คือมันยังต้มติ้มไปแถวนี้แหละนะครับ เพราะว่า non farm เนี่ยจะเป็นการชี้ชะตาเขานะครับ ถ้าเกิดว่า non farm เนี่ยบ่งบอกมาว่าเศรษฐกิจของตัวเขาเรียกว่าอะไรดอลลาร์แล้วกันนะ เศรษฐกิจของดอลลาร์นะครับ หรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันทำให้ตัวของของ ดี เอ็กซ์ วาย มันแข็งค่าขึ้นมาได้นะ หรือว่ามันหรือว่ามันปรับตัวขึ้นเนี่ยรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าเราเห็นอะไรในตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ เพราะว่ามันวิ่งผกผันกันอยู่แล้วเนาะอ่ะในโซนนี้นะครับคือโซนเข้าออเดอร์ฝั่ง sell นะครับ ยังคงมองเป็นออเดอร์ฝั่ง sell ได้อยู่นะครับ เป็นฝั่งของโมเมนตัมของขาลง เนื่องจากเราก็เองก็จะเห็นด้วยว่าโอเค ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจับเส้นมาอย่างนี้นะฮะ นี่เห็นไหมมันเริ่มมันเริ่มจะจะมันเริ่มจะมองได้นะครับ ก็ยังมองว่าตรงนี้ก็คือยังเป็นกล่อง ยังเป็น key level ของเขาอยู่นะครับ ว่าเออเรามันมันยังมองเป็นโมเมนตัมของขาลงได้นะครับ โอเคนะ ก็อยู่ในระดับนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปถึงนี้เลยก็ยังคงมองได้อยู่นะ ในในภาพนี้นะ ก็เอาไว้เป็นมุมมองแล้วกันนะครับ ว่าโอเคละถ้าเกิดว่าถึงโซนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell กันนะครับอ่าถ้าเกิดเลยป้ายไปก็ต้องยอมแพ้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าขึ้นมาถึงข้างบนเลยก็เดี๋ยวอาจจะย่อยเข้าไปดูอีก time frame หนึ่งนะครับอ่ะเราลองเข้ามาเจาะใน time frame เล็กดูนะครับ ว่าเราเห็นอะไรบ้าง time frame เล็กนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิม จริงๆโซนนี้ก็น่าสนใจนะครับ สิบห้า แต่ผมให้เป็นตั้งแต่ key นั้นไปก่อนนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยสี่จนถึง สิบสาม เนาะให้เป็นกว้างๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า time frame เล็กเนี่ยไม่เห็นอะไรนะครับ ผมยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ อาจจะมีแค่แค่ supply ตรงนี้แหละนะครับ สิบ ศูนย์หก จนถึง สิบสอง ก็ไม่หนีจากเดิมมากนะครับ ค่อยๆเจาะเข้ามาอย่างเงี้ย เวลาผมดูผมจะเจาะเจาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดู time frame ใหญ่ก่อนนะครับ ว่าโอเคภาพนี้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วจุดที่เราสนใจคือตรงไหน ถ้าเกิดเราเห็นว่าโอเค ตรงนั้นน่าสนใจนะครับ เราก็ค่อยๆเจาะเข้ามาดูว่าโอเค time frame เล็ก ฉันเห็นอะไรบ้างนะครับ อย่างเงี้ย time frame เล็กก็จะมีอ่าตรงนี้เป็นโซน เอฟ วี จี นะครับ ที่ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็คือเท่าไหร่ ศูนย์เก้า จนถึง สิบเอ็ด อย่างเงี้ย อ่า เห็นไหม ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ศูนย์เก้า ถึง สิบเอ็ด ก็ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีลองตีไว้ให้ให้ค้ำๆดู แต่ผมว่าใช้ประโยชน์ได้นะครับ เนี่ยมันก็ยังอยู่ในโซนเดิมนะครับเนี่ยที่ผมยังดูดูอยู่ ยังไม่หนีไปไหนไกล ก็วันนี้เนี่ยเราระยะสั้นแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นระยะสั้นก็ ดูเป็นกล่องนี้เอาไว้แล้วกันเนาะ ก็คือโซนนี้ อ่า breakout เลยนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะย่อลงมานะครับ แล้วค่อย follow ฝั่ง B ก็ได้ แต่ว่าระยะสั้นนะ แต่ผมบอกก่อนว่า ออเดอร์ฝั่ง sell น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ ถ้าเกิดถือจริงๆนะ ถ้าเกิดถึงสัก สองพันห้าร้อย เงี้ยก็เริ่มสะสมได้เลยนะครับ เริ่มสะสมออเดอร์ฝั่ง sell ได้เลย นะครับ ระยะในการลงน้องมองน้องมองว่ามีมากกว่าแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ดี เอ็กซ์ วาย กันว่าเราเห็นอะไรบ้างนะกันนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยต้องมองใน time frame สี่ชั่วโมงเลย นะครับ เพราะว่ามันมี impact มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ ก็คือวันวัน วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สิงหาเนี่ย ถามว่าผมเห็นอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ แนวรับมันอยู่เท่าเดิมใช่ไหมมันมีแนวรับปกติเนาะ แต่ว่าราคาเนี่ยไอตัว indicator เนี่ย หรือว่า stochastic แล้วกัน มันมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ มันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะมีการ rebound ในระยะนั้นนะ ซึ่งมันก็ rebound ขึ้นนะครับ แล้วมันก็เห็นไหมครับว่ามัน break ขึ้น break high break high ไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ โอเค ขออภัยด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวผมทวนให้ครั้งหนึ่งนะครับว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเราเห็นอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าพอมันเกิด divergence ปุ๊บ มันจะมีการ rebound นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ confirm นะ divergence ทุกๆครั้งเนี่ย มันมันไม่ได้ confirm ว่ามันจะเปลี่ยนโมเมนตัมนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแนวโน้ม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเออเขาเริ่ม ทำลาย high เดิมๆได้นะครับ คือวิ่งเป็นโครงสร้างเห็นไหมครับ เนี่ยเขา break ทุกๆ high แล้วก็ลงมา retest break ทุกๆ high แล้วก็ลงมา retest นี่อีกใช่ไหม เนี่ย high เดิมๆเนี่ยเขาเบรก สังเกตดูดีนะครับ เดี๋ยวผมให้เป็นสีฟ้านะ เนี่ยเขาวิ่งขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย เห็นเนาะ วิ่งขึ้น retest ทุกๆครั้งเลย นะครับ เนี่ย แล้วครั้งนี้ล่ะ ยังไงดีนะ ก็ มองไปโมเมนตัมไว้ได้ก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นภาพประมาณนี้ได้เลยนะเป็นตัวของโมเมนตัมของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ เพราะว่าเวลาเขาวิ่งเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจ อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย มันต้องเรียนแจ้งตามตรงว่าผมเห็นอย่างนั้นประจำ นะ ก็เวลาเขาวิ่งก็จะไปหลับหูหลับตาไปอย่างเงี้ยเนี่ยจู่ๆก็เทเทเทเป็นโจ๊กเลยอะไรเงี้ย ก็จริงๆอะผมเล็งไว้แล้วนะครับ ราคา ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยราคาอยู่ประมาณร้อยถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีมีเด้งอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ค่อยยอมใครนะครับ ประเทศนี้ก็ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมโฟกัสไว้นะ ก็คือเป็นพวกคริปโตนะครับ โอ้โห ตามคาดนะครับ ก็ลงยับนะครับ ดีแล้วครับที่ที่ลงมานะครับ ผมจะได้ช้อนนะฮะ ก็ให้ทุกคนโฟกัสไว้นะ อ่า อันนี้แนวรับนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ให้ไปรอที่นู่นเลยนะครับ สี่หมื่น หรือไม่ก็ห้าหมื่นอะไรเงี้ยนะครับ ห้าหมื่น สี่หมื่น กลางๆ ก็ค่อยๆสะสมไปนะครับ เพราะว่าแถวๆนี้ก็จะมี เผลอๆ demand นี่ก็เอาไม่อยู่นะครับแนวรับนี้เอาไม่อยู่เหมือนกัน คิดว่านะ คิดว่าก็เอาไม่อยู่ ต้องไปรอข้างล่างเนี้ย สี่หมื่นห้า อะไรเงี้ย ผมว่า เอาง่าย ยิ่งลงลึกเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ก็ผมแนะนำว่าซื้อใน spot นะครับ ซื้อสะสมไว้ work ที่สุด นะครับ โอเคนะครับ หรือว่าตัวอื่นก็เหมือนกันนะ พวกอะไรเงี้ย เอ่อ Ethereum เอ้ย Solana นี่ ไอ Solana นี่ลงต่ำเลย เมื่อวานผมลองแหย่ๆได้เล่นดูนะครับ ก็ หายไปประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ลอง test test ดูนะครับ <laughs> ทำไมผม test ก็คือผมเห็นชุด Divergence ครับ เนี่ย เหมือนที่ผมบอกไหม Divergence มันไม่ได้แบบว่า คือ คือ Divergence อ่ะ มัน มันไม่ได้เป็นการที่ มัน มัน มันไม่ได้เป็นการที่ราคามันจะแบบเบรกขึ้นนะครับ แล้วเปลี่ยนโมเมนตัมขนาดนั้น เนี่ย อย่างเงี้ย Divergence ไหม ขัดแย้งกันนะ มันก็ขึ้น แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะยืนเหนือ high ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันวิ่งจริง มันก็จะวิ่งเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนที่ผมว่าให้ดูใน ดี เอ็กซ์ วาย ก็คือวิ่งขึ้น อ่า ลงปุ๊บ วิ่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ไม่ครับ มันแค่ rebound นะครับ ผมก็ลอง test ดูขำๆว่า เอ้ย เอ๊ะ มันจะไปต่อไหมนะ เพราะว่าทุกตัว ทุกๆตัวนะ ไม่ว่าจะเป็น Solana เอ่อ Ethereum นะครับ มันดี มันมี Divergence หมดเลย มันมี Divergence หมดเลย ผมก็ เอ้ย ใช่ไหมเนี่ย อะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับ ซึ่งพอลองแหย่ไปเงี้ย โอ้โห อย่าง อย่างตัว Bitcoin นี่ใช่ชัดเลยนะครับ เนี่ย คือผม คือมันใช่เลยอะ Divergence เลยอะ เนี่ยครับ เห็นไหม อย่างงี้ก็ได้เนี่ย อย่างงี้ก็ได้ สองอันนี้ก็ได้ คือ Divergence หมดเลย เป็น T dive ด้วยเนี่ย เป็นไง แต่ว่ามันไม่ได้มีการแบบขึ้นทำลายโครงสร้าง ก็คือมันแค่ rebound นะครับ แล้วมันก็เบรกลงต่อ อย่างเงี้ย โอเค นะครับ ก็ให้ทุกคนไปโฟกัสข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะหาสัญญาณในการกลับตัวขึ้นในโซนข้างล่างนะครับ แถวๆห้าหมื่นหรือไม่ก็เอ่อสี่หมื่นกลางๆ อะไรเงี้ย แล้วค่อย แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือมุมมองเนาะของตัวพวกเอ่อคริปโตแล้วก็ทองคำ ถ้าใครที่สนใจคู่ไหนนะครับ หรือว่าอยากจะให้นบช่วยดูคู่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ยู เจ หรือว่า จี เจ หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกน้องมาได้เลยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเราเอ่อนั่งช่วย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 กันวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มานั่งพูดคุยกันเนาะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอบคุณคนมากครับ ก็เทรดกันอย่างระมัดระวังนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวน แต่ว่าเป็นการแนะนำเนี่ยมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับ หรือว่าชอบก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับ กดแชร์หน่อยก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ support นบนะครับ หรือว่ากลุ่มของเรานะครับ ก็คือ Trade with Friend เนาะ เพื่อนกันนักเทรดหรือว่าเทรดกับเพื่อนนะครับ เอาไว้เจอกันครับ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมยังไง เดี๋ยวจะชวนไปนั่งกินข้าวแล้วก็ไปเทรดกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย